เอาเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟมาตรฐาน และผมก็ลงมาตอน สิบ นาทีสุดท้ายเนี่ย เราก็จะไปเก็บ แอร์ดรอป เหรียญครับ แต่ว่าตอนนี้มีคนอยู่ข้างหน้าเนี่ย นี่ เดี๋ยวจะลองไปยิงดู เผื่อว่ามันจะมีปืนหนักไง ตอนนี้เราก็มีลูกซองเนี่ย เมื่อกี้ไปตีถังมาเลยก็ได้มาครับ เราก็ตามไปแบบเนียนๆ เฮ้ย บนบ้านก็มีตัวครับ แต่ว่าขอเอาตัวนี้ก่อนเนี่ย แล้วก็เรียบร้อยครับ ไม่รู้ว่ามีปืนเปล่า นี่ไง แล้วก็ตัวเปล่า แต่ว่าข้างหน้ามีคนมีปืนว่ะ และมันก็วิ่งมาทางนี้ด้วย อย่างนี้ก็สวยครับ แล้วก็มีปืนลูกซองนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะวิ่งมาเปล่านะ ถ้าวิ่งมาก็เข้าทางเราครับ เราก็มีปืนลูกซองเนี่ย เราก็จะได้ยิงมัน เฮ้ย มันขี่ม้าไปแล้วว่ะ แต่ก็ช่างมันครับ ตอนนี้ก่อนที่ผมจะเข้ามาเนี่ย ผมก็ส่งปืนมานะ ผมก็ส่งปืนในนี่มา ปืน เอ็ม เจ็ด มากระบอกหนึ่ง แล้วก็พอไปต่อยอดได้อยู่ครับ แล้วก็เอาปืนแล้วก็ไปยิงคนเนี่ย เดี๋ยวไปยิงพวกนี้เลยเนี่ย มันก็มีปืนอยู่ เดี๋ยวไปกดรับปืนแล้วก็เราไปนี่ครับ ไปดักบ้านมันนะ แล้วก็มีกระสุนแม็กเดียว แต่ผมก็ใส่สโคปมาด้วยครับนี่ แล้วก็ยิงได้อยู่ ปะ ปืนกระบอกเดียวกับไอ้นี่ กับกระสุนสามสิบนัด แล้วเราก็ไปดักพวกมันกันนะ เผื่อว่าจะได้ปืนมาแล้วก็ชุดเกราะมาเนี่ย เราจะได้ไปชิง เดี๋ยวไปทำแคมป์ก่อนครับ แล้วก็จะเอาไอ้นี่นะ เอาปืนลูกซองผูกมัดเนี่ย ยังไม่ได้ทำเลย เฮ้ย เฮ้ย เอาว่าข้างหลังมีตัว แล้วก็ร่วงไปครับ นี่ไงมีชุบด้วย สวย แล้วก็ตายไปซะ ตอนนี้ก็ได้ปืนมาเลยครับ แล้วก็มีเซตไฮสวยเลย แต่เมื่อกี้มันไปยิงบอทว่ะ มันนึกว่าเป็นเราแน่นอนครับ มันน่าจะขึ้นเป็นเสียงเท้าอะไรอย่างงี้เนี่ย แต่มันก็มีบอทอยู่ข้างหน้าเรานะ แล้วก็รอดตัวไป ไป ตอนนี้ผมก็ได้ปืนมาเลยครับ ยังไม่ถึงไหนเลย แล้วก็ได้ชุดเต็มมาด้วยนะ ตอนนี้เก็บปืนที่ได้ก่อนครับ แล้วก็จะไปดักที่บ้านมันนะ แล้วก็เอาปืนลูกซองผูกมัดนี่เลยครับ แล้วก็ไปเล่นที่บ้านมันเนี่ย แต่เราก็ชิงได้เลยครับวันนี้เนี่ย แล้วก็มีปืนหนัก แล้วก็มีเซตไฮเต็ม ของที่เราต้องการก็ครบเลยครับ มาบ้านมันละ แต่เราบ้านมันก็มีป้อมปืนเนี่ย มีป้อมไฟฟ้า มันจะไปดักยากหน่อย นี่ แล้วก็มีป้อม เอ เค ด้วย โอ้โห แล้วป้อมไฟฟ้าก็เปิดอยู่ครับ ออกมาแล้ว นี่ไง แล้วก็เรียบร้อย ตกป้อมไว้ แต่ว่าตอนนี้มันก็ใกล้ชิงเลยครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็จัดของเลยก็ไปชิงกันนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะตกที่เมืองไหนกัน แล้วก็มีปืนอยู่ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวไปเลยครับ มาห้าวิ แล้วก็เอาของไปเลยนะ แต่ก็เสียดายว่ะ ไอ้ปืน เอ็ม เจ็ด ผมนี่มันมีกระสุนแค่ห้านัดนะ แต่เราก็มีแค่ปืน เอ็ม โฟร์ ครับ กระบอกเดียว แต่ก็ตามนี้เลยครับ เหรียญแรกก็ตกที่นี่ ตกที่ไบโอนะ เดี๋ยวมาดูเหรียญที่สอง โอเค เหรียญที่สองนี่จะตกที่ไหนกัน ไบโอครับ มันก็ไม่ได้ไกลนะ เราก็วิ่งไปได้อยู่ แล้วเหรียญที่สองก็เป็นท่าเรือครับ เดี๋ยวผมว่าแล้วก็ไปไบโอดีกว่านะ เราก็ไปโซนบนดีกว่า แต่ว่าตอนนี้เราก็มีแค่เซตเดียวครับ แล้วก็มีเซตไฮแล้วก็เป็นปืน เอ็ม โฟร์ นะ และปืน เอ็ม เจ็ด ผมก็กระสุนแค่ห้านัดเนี่ย แต่ข้างหน้าก็มีคนยิงอยู่ปะ เราก็ต้องไปแจมด้วยคน นี่ อยู่ข้างหน้าเรา เฮ้ย โอ้โห แล้วตรงนี้ก็เป็นเนิน มันหายไปแล้ว ยังไม่ตาย มันแอบตรงนี้ครับ นี่ไง แล้วไม้ก็ไม่มีด้วย นี่ มันน่าจะโดนยิงอยู่ว่ะ เหมือนกับว่ามันจะเป็นคนละพวกครับ กับบ้านเมื่อกี้เนี่ย ไอ้พวกนี้ก็มาเล่นกัน เดี๋ยวเราก็ไปฟาร์มไม้แป๊บหนึ่ง เราจะดันไปหาไม่ได้เนี่ย ข้างหน้าก็มีตัวบินมา ตรงนี้ก็มีตัว แต่ไม่เป็นไรครับ ผมมีสองชุบนะ เดี๋ยวถ้าเราล้มเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะชุบเลย เพราะว่าปืนเราก็มีแค่เซตเดียวครับ เราก็ต้องใช้เลยครับ ฟาร์มไม้แป๊บหนึ่ง มาแล้ว แล้วก็ร่วงไป นี่ยังไง แอบดีๆไม่ชอบนะ จะมาวิ่งไล่ตามเรา แล้วก็มีเสียงเท้ามาอีกเลยครับ ตอนนี้ผมต้องเก็บศพนี้ให้ได้เนี่ย เพราะว่าถ้าผมได้ศพนี้เราก็จะมีเซตสำรองนะ เราก็จะได้มีของเล่น แต่ว่าไม้หมดไปฟาร์มแป๊บ บอกเลยครับว่าวันนี้นวลแน่ เพราะว่าผมก็มาคนเดียวนะ แล้วก็ลุยเดี่ยวเลยครับวันนี้เนี่ย แล้วก็ร่วงไป ตัวเดิมครับมันเกิดมา ว้ามีของอะไรไหม คิวบี สวยครับ แล้วก็ได้เตียงมาแล้วก็เสื้อเหล็ก ของที่เราต้องการครับ ได้มาแล้ว นี่ ในศพมันก็มีบ้อง ไปนี่ผมว่าเราก็ไปดีกว่าครับ เดี๋ยวเราก็เข้าไปเจอกันที่ AirDrop นะพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวมันก็ต้องไปแน่นอนเนี่ย มาวิ่งยาว รถเราก็ไม่มีเพิ่งลงมา แต่ก็ได้ของบวกมาเลยครับ แล้วก็มีเซตสำรองอยู่ แล้วก็มีหวังจะได้เหรียญละ มีสองชุบแล้วก็สองเซตไป โอ้ย มีรถมาว่า ไอ้พวกนั้นมาแล้ว แล้วตรงนี้สร้างไม่ได้ด้วย โอ้โห แล้วตรงเข้ามาหาเรา แล้วก็ร่วงไปครับ แล้วก็เรียบร้อย สวย แล้วก็ตายไปสองมีแค่นี้ใช่ไหม นี่ไง เราได้มาอีกแล้วว่า อีกสองเซต นี่ โอ้โห กระเป๋าก็เต็มว่ะ นี่ไงครับ โอ้โห หัวไทเทเนียมกับไอ้เสื้อไทเทเนียม แล้วผมก็มีกางเกงมันอยู่แล้วนะ ทีนี้เราก็เกือบใส่เต็มยศเลยครับ ชุดไทเทเนียมเนี่ย ขาดแค่รองเท้า แต่รถมันเราก็ต้องยิงทิ้งครับ มันอุตส่าห์จอดตรงนี้ละ เราก็ต้องยิงให้พัง เอาว่า ตอนนี้เรารวยครับ จากที่เมื่อกี้มีแค่สองเซตเนี่ย แล้วเราก็ได้เพิ่มมาอีกสองนะ ทีนี้เราก็มีของเล่นเลยครับ แต่กระเป๋าของก็เต็มตัว เราก็ต้องเคลียร์ก่อน นี่ ไปครับ ตอนนี้บอกเลยว่าของผมไม่อย่างฟูอ่ะ มีทั้งบ้องเลยก็เซตเต็ม แล้วก็กระสุนก็อย่างเยอะเนี่ย แล้วก็พร้อมบวกเลยนะ เดี๋ยวก็รีบวิ่งไปเลยครับเนี่ย เราก็ต้องสร้างแคมป์ก่อน ตอนนี้ AirDrop ก็ยังอยู่นะ แล้วก็เอาแถวนี้แล้วกันครับ แล้วก็ต้องเก็บเซตสำรองเนี่ย ง่ายๆพอ นี่แค่นี้พอครับ แล้วก็ ให้วางเตียงได้แล้วก็วางกล่องก็ได้ละ ง่ายๆนะ และผมก็ไม่มีนี่ด้วยเนี่ยไม่มีหินนะ ป๋าพร้อม เดี๋ยวไปดูครับว่าในเมืองนี่มีกี่ตัว แต่ว่ามีคนกดยังนะ เดี๋ยวไปดูก่อนครับว่ามีกี่ชื่อนะ ตอนนี้เราก็มีของไงแล้วก็เล่นได้เลยครับไม่ต้องกลัวละ ตอนแรกคิดว่าจะมาแค่ปืนกระบอกเดียวแล้วที่ส่งมาเนี่ย แต่ก็ไปยังคนได้มาแล้วก็ต่อยอดได้แล้วเนี่ย ไป ตอนนี้มันก็มีชื่ออยู่นะ เดี๋ยวไปดูก่อนครับว่ามีคนกดไปยัง นี่ไฟเขียวเลยว่ะ แล้วก็เหมือนเห็นแวบๆว่าสี่นาที เดี๋ยวเราก็ไปแอบแถวนี้ก่อนครับ เดี๋ยวไปหาตัวที่มันกดก่อนเนี่ย แต่ก็ต้องเห็นตัวมันแล้วก็ถึงจะเล่นได้นะ ตอนนี้มีรถมาว่ะ มันเข้าเมืองไปละแต่ผมก็มีลูกบ้องอยู่ ไอ้ลูกบ้องที่มันยิงรถเนี่ยเดี๋ยวเจอเรา นี่ตอนนี้มีสามชื่อเฮ้ย มีคนขี่ม้าวะ แสดงว่าในรถสองครับแล้วก็ขี่ม้าหนึ่งนะ รถมาแล้ว เดี๋ยวจะมายิงบ้องใส่รถมันก่อนเนี่ย เฮ้ย นี่ไงดีที่ไหวตัวทันมีเสียงม้ามา สามตัว แล้วก็เป็นพวกเดียวกันแน่นอนเนี่ยมันไม่ยิงกันนะ เอาแล้วว่า แล้วก็ร่วงไปครับตัวหนึ่ง แล้วก็เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ตายไปสามตัวแล้วทำไมผมหน่วงวะเนี่ย ได้ยังไง สวย อันนี้ได้ของมาเพิ่มเลยนะ โคตรแจ่มเลย เก็บมาครับ แต่เราก็ต้องยิงรถมันด้วยเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะมาเสริมไง แล้วก็พังไปโดนบ้องเรา พังไปซะ ตอนนี้มีตัวอยู่ข้างหน้าผมครับ แล้วก็น่าจะเป็นตัวนี้เนี่ยที่ไปเล่นแคมป์เรา มันไปทุบแคมป์ผมมา นี่ มันน่าจะเห็นผมเลยครับ โดดมาแล้ว โดดไหม แล้วก็เรียบร้อย แล้วก็ตายไป นี่ แต่ว่ามันทุบแคมป์ผมว่ะ เดี๋ยวก็ต้องกลับไปดูแคมป์แป๊บ มันขึ้นแจ้งเตือนว่ามันนี่ มันตีผนังอะไรก็ตีถุงนอนผมเนี่ย โห แล้วกระเป๋าเราก็เต็ม ของเต็มตัวนะ เดี๋ยวมาวางเตียงก่อนครับ เมื่อกี้ผมโดนทุบเตียงมาเนี่ย แล้วก็ไม่เหลือเตียงแล้วแถวนี้เนี่ย มา เดี๋ยวไปเข้าดู airdrop แป๊บ ตอนนี้ก็เปิดเลยนะ มาเราได้มาละ ตอนนี้ผมได้เหรียญมาครับ แต่เราก็ไม่มีบ้านเช่นเคย เหลือแค่แคมป์เมื่อกี้เองเนี่ย เดี๋ยวไปดูแป๊บนึง นี่ แคมป์นี้เลยครับ ที่ผมก็ทำบ้านแถวนี้แล้วกันนะ แต่ในตัวเมื่อกี้มันไม่มีของว่ะ มันไม่ได้เอาไปเหรอ นี่ของยังอยู่ว่ะ สวย แล้วก็มาขนย้ายของนะ อันนี้ผมก็ต้องทำบ้านครับ เพราะว่า ไอ้บ้านที่ผมสร้างตอนแรกเนี่ย มันก็ใกล้บ้านพวกนั้นไง แล้วก็ สร้างเล่นๆครับ แต่นี้ผมว่าผมจะอยู่นี่เนี่ย นี่ แล้วก็จะมาสร้างฐานที่นี่เลย เอาเป็นบ้านเรานะ แต่ว่าตอนนี้ของแทบไม่มีครับ ยังมีแค่ไม้เองเนี่ย แล้วก็มีชื่อด้วย เดี๋ยวมาทำกล่องแล้วก็เก็บของแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ของที่พื้นอย่างเยอะ แล้วก็เก็บไม่หมดเนี่ย เราคนเดียว ตอนนี้คนมันก็เริ่มมาว่ะ เพราะว่า บ้านเราก็หลังแค่นี้เองเนี่ย เป็นบ้านไม้แล้วก็มีเหรียญนะ แต่คนก็มาเรื่อยๆครับ แล้วก็ต้องมาทำบ้านก่อนเนี่ย แล้วก็มาวางบิวรอบบ้านนะ เดี๋ยวได้โดนเรทแน่ครับ คนมาอย่างเยอะเลย นี่ แถวนี้ถ้าเห็นศพนี่มีของหมดเลยนะ ผมยังเก็บไม่หมดครับ มันมาก็ไม่พักเลย เดี๋ยวเอาไม้แป๊บนึง แล้วสภาพบ้านเหรียญเราเป็นแค่บ้านไม้เองเนี่ย ตอนนี้หลายชื่อมาก ผมว่ามันเรทแน่ครับ แล้วก็มีรถมานะ มาดิ จะเรทบ้านเราใช่ไหม นี่ เอาว่ามีตัวอยู่ข้างนอกด้วยแล้วก็ในรถก็มี มาแล้ว แล้วก็ร่วงไป อยู่ในรถดีๆไม่ชอบ ไป ตอนนี้ประชากรมันลดแล้วตัวหนึ่ง แล้วก็มาไล่ยิงรถมาเลยครับเนี่ย มาดิ ตอนนี้มีสี่ห้าชื่อครับ แล้วก็ต้องไปเก็บของก่อนเนี่ย แล้วก็กำลังฟาร์มไม้แล้วก็มาอัพบ้านอยู่เลย นี่ ตายไป ดูดิ แต่ว่าตัวนี้ยังไม่มีระเบิดนะ แต่ก็มีลูกบ้องแล้วก็เซตเต็ม ออกมารถอยู่นี่ เราก็ต้องไปเล่นมันก่อนครับ ก่อนที่มันจะเล่นเราเราก็จัดมันไว้ก่อนเลย มาว่า โอ้ย มีคนยิงบ้องมา อ๋อ โอ้ย ใจเย็น เมื่อกี้ในรถตายไปแล้วตัวหนึ่งครับ แล้วก็ที่ถนนตัวหนึ่ง มาเซ เอามา ตอนนี้ข้างหน้าสองตัว มาดิ บอกเลยว่ามันมาผิดที่ เฮ้ย เอาหลังเข้าว่ะ ไอ้นี่ มาแล้ว แล้วก็ร่วงไปครับ ตอนนี้ก็ตายหมดแล้วมั้ง แล้วก็มีชุบด้วยนะ แล้วก็เรียบร้อย มาดูกันครับว่า เราจะได้ระเบิดไหม เอาเรื่องจริง แต่ตัวพวกนี้ยังไม่มีระเบิดครับ เดี๋ยวไปดูในศพเมื่อกี้นะ ตอนที่ผมยิงอยู่ในรถเนี่ย นี่ ไอ้นี่มีบ้องมาหลอยหลังเรา ศพนี้มีไหม เอเค โอเค เอเคบ้องดูดิ แต่ละตัวนี่ไงระเบิดมันอยู่นี่ ไปเก็บแป๊บหนึ่ง ของจริง จะมาเรดบ้านเราครับ แล้วก็กำลังทำบ้านอยู่เลยนะ นี่ระเบิดถังแล้วก็มีได เอาเรื่องจัด ไป ระเบิดถังก็อย่างเยอะเลยนะ มันเอามาห้าสิบลูกเลยครับ เดี๋ยวไปเก็บแป๊บหนึ่ง แล้วก็มาไล่เคลียร์ของให้หมดเลยนะ เราจะเหลือไว้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวมายิงรถมันทิ้งก่อนเนี่ยเมื่อกี้มีเสียงเท้าแบบนี้ โอเค อยู่นี่ เห็นแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนี้ดีว่ะ เริ่มมีเสียงเท้าเลยครับมาเนี่ย แล้วก็ได้ยินเสียงไอ้นี่ ฝีเท้ามานะ ไม่งั้นอยู่ดีๆก็ตายครับ แต่ก็ได้ยินอยู่ มาตัวเดียว แล้วก็วิ่งเข้าใส่เลย โอเค รอบนี้ตัวนี้มันใส่ของว่ะ นี่ หรือว่ามันไปเก็บศพมันแถวนี้วะ อาจจะเป็นไปได้ครับ เพราะว่าแถวนี้ก็ของเยอะเนี่ย แล้วดูดิ ตอนนี้ในบ้านผมก็น่าจะมีสิบกว่าชุดนะ ไอ้พวกเซตบวกเนี่ย เซตไฮแล้วก็ปืน ได้มาเยอะจริง และผมก็ยังไม่ตายด้วยเนี่ย เมื่อกี้ก็ไปล้มกับที่มันใช้บ้องเลยก็ชุบมานะ แล้วก็ยังไม่ตายครับวันนี้เนี่ย เรายังไม่เสียของ มีแต่ได้ครับวันนี้ มาไปเก็บแป๊บหนึ่ง นี่ มาอีกแล้ว และมันก็บินโคตรสูง แล้วก็ร่วงไป เดี๋ยวมาดูกันครับว่าพวกมันจะเรดอีกเปล่านะ ตอนนี้มันมารอบหนึ่งครับ แล้วเราก็ยังได้ระเบิดมา นี่ผมว่าต้องมีแก้มือเนี่ย เพราะว่าบ้านเราก็หลังแค่นี้ และผมก็อยู่คนเดียว มันก็ต้องเล่นแน่ครับ ถ้ามันปล่อยนี่พลาดแน่ มา ตัวนี้มีของไหม แต่สภาพบ้านเรานี่โคตรสุดว่ะ เป็นแค่ไม้เองเนี่ย และผมจะไปฟาร์มก็ไม่ได้ครับ เราคนเดียวไง ผมไปไกลนิดเดียวนี่ผมว่าบ้านแตกแหละ แค่บ้านไม้นะ แล้วก็ต้องอยู่แถวบ้านนี่แหละครับ ตอนนี้สองเท้า มาดักเราแน่นอน เราต้องเจอศูนย์นี้ เข้าบ้านปุ๊บ แล้วก็ออกจากข้างบน นี่ไง แล้วก็ร่วงไป สมาร์ทดักใช่ไหม โห ดูดิ ของอย่างเยอะ เฮ้ย เป็นไงล่ะ หมาจะหลอยไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวนี้มีเสียงเท้า ต้องเก็บไว้ก่อนครับ ของเยอะจริง ตอนนี้ว่าไม่รู้ว่าจะเก็บไหนเนี่ยของเนี่ย อย่างฟู แล้วดูดิ เข้าบ้านแป๊บเดียวก็มีเสียงเท้ามาละ เอาเรื่องจัดครับ แล้วในแชทนี่ผมเห็นสักพักละ นี่ มันดิ้นใหญ่เลยครับเนี่ย มีแต่คนว่าผมโปรในเซิร์ฟเนี่ย ของจริงไหมล่ะ มาแป๊บเดียวแล้วก็ได้เหรียญเนี่ย มีเสียงม้ามาอีกแล้ว นี่ผมต้องอัพบ้านก่อนครับดูดิ บ้านเราแค่นี้จริง ต้องรีบอัพนะ โอเค และของก็ฟูจัด เอาเรื่อง มาอีกไหม ดูดิ มีคนมาไม่พักเลย เราก็ต้องกำจัดครับ จะแอบใช่ปะ จะแอบต้องโดนนี่ นี่ไง เอาไปกิน แล้วก็เรียบร้อย มาวันนี้ก็เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับเซิร์ฟมาตรฐาน ผมก็ลงมาสิบกว่านาทีครับ แล้วก็ส่งปืน เอ็ม เจ็ด มานะ แล้วก็เอาไปต่อยอด มันก็เลยไวหน่อย แต่ก็ตามนี้ครับ แล้วก็ได้ชิงมาละ แล้วก็ได้เหรียญมา แต่ไม่รู้ว่าบ้านผมจะรอดเปล่าวันนี้ บ้านหลังแค่นี้ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ ไปละ